สวัสดีครับมาอยู่กับ Terraria กับผมบีมนะครับวันนี้เราจะมาเล่นตอนที่ 2 กันเลยครับมา เริ่มกันเลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆโอเคครับมาลุยกันเลยนะครับพอดีผมได้ไป ตุยสลามก็เลยได้อันนี้มานะครับมาเริ่มเปิดกันเลยนะครับกดที่ขวาเปิดนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมันบอกว่ากดที่ขวาเปิด โอเคเปิดแล้วนะครับ ปรากฏว่าได้ green candy cane block หรือว่า พูดยังไงดีล่ะครับเป็น บล็อก candy เป็นบล็อกลูกกวาดลูกอมอะไรแบบนั้นนะครับมาครับเรามาเผาแร่เถอะเพราะผมได้ไปทำการขุด tin มาจำนวนหนึ่งนะครับ ก็เลยมี tin มากหน่อยโอเค ทีนี้เราก็สามารถทำอุปกรณ์ tin ได้แล้วนะครับ เย้อุปกรณ์ tin ได้แล้วโอเค มาอันดับแรก เราจะทำอะไรดีครับอันดับแรกเราก็ควรจะทำที่ขุดหินนะครับ ให้12เลย18อันไม่ใช่เท่าไหร่9ให้10ทำดาบก่อนดีกว่าครับโอเค แล้วเราเหลืออีก10อันแล้วก็ไปทำขวานครับ โอเค เราได้เวลาเปลี่ยนของนะครับมา นี่ไงครับผมก็ได้เชดมาแล้วนะครับ เชดก็หาง่ายอยู่นะครับไม่ยาก อันดับแรกเราต้องเก็บเงินก่อนเลยนะครับเงินของสำคัญของเรา โอเค ไปลุยกันเถอะ ที่ผมค้ามันไปเป็น broadsword นะครับไม่ใช่ short sword แบบอันเก่าครับ short sword ก็จะเป็นแต่ว่า broadsword จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นดาบแบบยาวนะครับแล้วก็ผมได้อุปกรณ์ใหม่มานะครับ อันนี้นะครับมันจะทำให้เตะในทางราบได้ครับแล้วก็ถ้ามัน โชคดีหน่อยจะสามารถจะเป็นแบบบวกให้ตีแบบตีแรงขึ้นนิดหน่อยครับ นี้ครับเดี๋ยวจะปีนให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ที่จริงก็ลดการกระแทกได้นะครับ แล้วก็ ไปกันต่อเลยนะครับ นี่สุสานเรานะครับ น่าสมเพชมากเดี๋ยวขุดออกแป๊บ โอ้ยผมไม่ต้องการสุสานผมทิ้งเลยนะครับนี่ก็คือทิ้งนะครับสามารถเอามาได้ครับเป็นอันล่าสุดโอเค แล้วก็ไปหาขุดแร่กันนะครับเราเจอแร่หนึ่งอันนะครับก็คือเหล็ก หรือไอรอนนั่นเอง Part ที่แล้วผมกากไปหน่อยนะครับ แต่ว่า part นี้ไม่กากหรอกครับว่าผม เริ่มดีขึ้นแล้ว เสียงผมไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยครับทำให้เสียงเปลี่ยน ผมก็อายุน้อยๆนะครับอย่ามาเรียกพี่นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่มีคนเรียกพี่อยู่แล้วเพราะผมเป็นเด็ก แบบเด็กมากๆเลย ผมเรียนอยู่ป.4 เองนะครับ แต่ว่าผมอยากเล่น cast เกมก็เลยลองมา cast ดูครับ แต่ก็ ดีนะครับ แต่ก่อนผมเคยทำหนังนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนดู มีสูงสุดก็300กว่าวิวครับ โอเคครับได้ของขวัญมาอีกแล้ว เรามาเปิดของขวัญอีกกันเถอะ นี่ไงครับของขวัญ เราได้แบบเดิมนะครับ เป็น candy ครับ ก็หรือบล็อกลูกอมลูกกวาดอะไรก็ว่าไป มา ลุยกันต่อเถอะ เราควรจะมีเห็ดไว้นะครับ เพราะว่า เอ้ย อะไรนี่ ลองขุดดูก่อน ไม่มีอะไรเลย ผมขอตัดต้นไม้ก่อนนะครับ โอเค นี่ได้ขวานใหม่ ตัดช้ากว่าเดิม ไม่หรอก เพราะมันต้นสูงนะครับ มันก็เลยตัดช้า มาดาบใหม่ ดาบใหม่ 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 โอเค ถ้าเป็นครับ short sword จะมีโอกาสติดแบบ อุปกรณ์เทพมากกว่าครับ แต่นี้เราครับเป็น broadsword จะสะดวกกว่า ก็มีข้อดีแต่ละคนละแบบกันนะครับ แต่ว่า broadsword จะกากกว่า short sword อยู่แล้ว หวังว่าผมไม่ได้ยินอะไรกันนะครับ เช่นเสียงแบบอะไรต่างๆ โอ้ เจอแร่เหล็กด้วย ถือว่าโชคดี อยู่ในระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งไม่ใช่หนึ่งแบบหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือระดับหนึ่ง โชคดีอยู่ครับ กลัวเข้าใจผิดกันนะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาขุดน้ำแข็งกันนะครับ เราจะไปทำท่อน้ำแข็งกัน ท่อน้ำแข็งจะดีกว่าแบบธรรมดานะครับ คือจะดีกว่า ถ้าเราเข้าเขตหิมะแล้ว เราจะสามารถหา NPC ได้คนหนึ่งเขาก็คือซานต้าครับ ก็เราต้องใช้ snow globe ครับ หรือว่าลูกโลกหิมะ ในการ เรียก Frost Legion หรือว่าฝูงตุ๊กตาหิมะ มันจะมาฆ่าเราครับ บางตัวก็มีปืนได้โหดมาก ใน biome นี้ก็จะมีของใหม่ก็คือ ice slime หรือว่าสลามน้ำแข็งครับ แต่ว่าเราก็ยัง ลืมแบบเดิมไม่ได้ เมื่อกี้ที่ผมลองไว้เพราะว่า เห็นสลามแล้วขี้เกียจสู้ครับ โอเค มาสำรวจถ้ำนี้กันเถอะ เจอไหด้วยไหแข็งด้วย ไหแข็งด้วย เดี๋ยวเราครับทัดเพิ่มดีกว่านะครับ โอเคนะครับเราจะมาคัดเป็นทัดน้ำแข็งกันนะครับ จะสว่างแบบแปลกๆนะครับแต่ว่ามันจะดีกว่าชอบกว่าครับนี่ไงครับนี่ จะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นแบบ เอาไปทำลูกธนูน้ำแข็งได้ครับ อะไรเนี่ย อ๋อที่ครับของเรียกบอสครับไม่ต้องสนใจ ผมก็ขึ้นบกมันเลยดีกว่าครับ โอเค แล้วก็ขึ้นเลยดีกว่านะครับ อะไรเนี่ย แต่ว่าถ้าบางท่านไม่ชอบ ทัดน้ำแข็งก็ ไม่รู้สิครับก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ แล้วผมก็ชอบอันนี้ซะด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้เป็นแบบสลับกับแบบทอดธรรมดานะครับ เพนกวินถ้าฆ่าจะได้อะไร เพนกวินเหรอเพนกวิน เราก็สำรวจต่อไปนะครับถ้ามืดแล้วเราก็กลับ ลูกธนูทอดน้ำแข็งมีเทพกับลูกธนูทอดไฟธรรมดานะครับ จะโหดกว่าทำให้อีกฝ่ายติดแข็งได้ครับ ผมก็เลยชอบแบบเนี้ย โอเค ถูกหายโอ้ยดีอย่าหิวด้วย โชคร้ายโชคร้าย โชคร้ายตรงไหนก็ไม่รู้ครับ กลับบ้านกันเถอะครับ โอ้ยโดนมันคิซิคอล โดนคิซิคอลโดนคิซิคอล โดนมันคอมโบใส่ โดนก็หลงอยู่ตั้งนานอ่ะ โอเค ลุยเถอะ ที่จริง มอนทุกตัวก็ไม่ควรปล่อยไปนะครับต้องฆ่า แต่ว่าบางตัวก็ไม่ต้องฆ่าก็ได้เพราะว่ามันโหดเกินไป เฮ้ยเราติดสตาร์ทสถานะ หนาว เราหนาวแล้วครับตอนนี้ เราหายหนาวแล้วครับ เราจะเดินเร็วกว่าหิมะมากเลยนะครับ กลับกันเถอะครับ เพราะว่ามาอยู่อย่างนี้ก็ไม่เป็นอะไรหรอกเอ้ยเดี๋ยวผมว่าสัญญาว่าจะ อัปเกรดบ้านใน part นี้ใช่ไหมครับใช่ ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย โอ้ยมันมืดทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ตายแล้วครับนี่ครับ เราตายแล้วโอ้ ไม่มีแท่งหันสาวอย่างนี้นะครับแท่งหันสาวเป็นแท่งสีเขียวๆนะครับหรือว่าโกลด์สติ๊กก็คือแท่งเรืองแสงแต่ผมชอบเรียกว่าแท่งหันษา ครับ มา ไปแล้วนะครับ โอเค ไปแล้ว ทับในบ้านโอเค ทับน้ำแข็งใกล้ๆโอเคครับ สว่างเลยครับ ปักตรงนี้ได้เลยเหรอมันมืดโอเค เก็บเงินก่อนนะครับที่เหลืออยู่ โอ้ย นี่ครับเขาเรียกว่าธนูน้ำแข็งนะครับนี่แบบนี้ครับ Candy Cane Wall เราจะทำเป็น wall ดีไหมครับก็คือผนังด้านหลังอ่ะ ก็ดีแต่ว่าเราอาจจะทำสร้างบ้านด้วยอันนี้ แล้วก็ใช้ wall เป็นอันนี้ก็สวยเป็นอีกแบบนึงก็แล้วแต่คุณจะชอบนะครับ แต่ว่าสำหรับผม มา ก็ไม่มีอะไร จะมาขัดขวางท่านผู้ชมได้หรอกครับ ท่านผู้ชมชอบยังไงผมก็ต้องทำตามนั้นแหละครับโอเค โอเคครับ iron bar แล้ว เอามาทำอะไรดีครับของเหล็กจะดีกว่าของ tin ครับ ทำอะไรกันดีนะ ทำอะไรกันดีนะ ทำ pickaxe ได้ไหมไม่ได้ทำธนูโอเค ทำธนูดีกว่าครับไม่เก็บเอาไว้ทำ pickaxe ดีกว่าโอเค แล้วบางคนบอกทำไมไอ้นี่เรื่องมากจัง โอเค อ่ะ ใส่ไปเลยเกาะไม้ ใส่ไปก่อน ตึ๊ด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  โอ้เรามี3 defense นะครับ งั้นป้องกัน3คืนนี้ช่างอันตรายอะไรอย่างนี้ โอเค เราปักเข้าแถวนี้ด้วยดีกว่ามันมืด ไอ้ที่กิโอเค ถือดาบไปสู้กับมันดีกว่า มา ตีกันตีกันเหรอตีเหรอตีเหรอ ตีกัน โอเคครับถ้าตีแบบนี้เราจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ สร้างบ้านตรงนี้เลยดีกว่าครับ โอเค ประมาณกี่บล็อกดีครับ 1 2 7 8เฮ้ย วางตรงนี้ดีกว่าโอเค อย่างนี้ดีกว่าครับ เป็นหนึ่งห้องครับเป็นห้อง NPC นะครับ โอเค เฮ้ยมีของขวัญด้วย Blue Present ของขวัญเอาเรามาลองเปิดกันนะครับ เป็นของขวัญได้แบบนี้ ก็ช่างมันเถอะ ไอ้เท่านี้แปลว่าเหล็กนะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่พูด มาทำ Golden Hammer กันก่อนนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับเอาไว้ทุบกำแพงครับแล้วก็ทุบพวกของที่มันหายากครับ ตัวแบ่งบล็อกได้ด้วยนะครับ อย่างนี้ครับ ตกแต่งได้ หลายแบบนะครับ ทุบอันนี้กันเถอะออกกันเถอะ ถ้ามีข้อความอะไรมันก็จะขึ้นนะครับ สำหรับผมในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำมากนะครับ ก็ปรับปรุงบ้านแค่นั้นอะ ทำพอจากอันนี้ดีกว่า โอเค ครับ ทุบประตูก่อน อ๋อทุบประตูต้องใช้อันนี้อ๋อลืมครับ โอเค ห้อง NPC นะครับต้องมี โต๊ะ1ตัวเก้าอี้2ตัวนะครับเพื่อให้ NPC มาอยู่ได้ โอเคครับ1อัน ปึ๊กเก้าอี้2อัน โอเค แล้วก็เราจะขอทำเป็นวอลด้วยแคนดี้สีเขียวดีกว่าครับ สัก64อันก็พอน่าจะพอแล้วนะครับ เราต้องปักท็อตไว้2มุมนะครับ ก็คือมุมตรงนี้กับ มุมนี้กับมุมนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมขอวางโต๊ะไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็อี้ มันก็น่าจะดีนะครับโอเค เขามีวอล64อันแปะวอลเลยดีกว่า วอลก็ค่อนข้างจะเปลืองหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้อะ ไม่ใช้ไม่ได้ เอาทำเป็นกำแพงโอเค เรียบร้อยแล้วครับห้อง NPC หนึ่งห้อง โอเคครับ ซึ่งเหลือวอล24อันนะครับเดี๋ยวเราสามารถให้ NPC คนนี้นะครับโคเดกิวโอเคมันตั้งอยู่อัตโนมัติเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราทุบ ตรงนี้กันครับ เดี๋ยวทุบทางลงของมันลง โอเค ทำทางอยู่ทำที่อยู่ให้บ้านให้มันแล้วนะครับโห ตะกิว โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มปรับเปลี่ยนบ้านเรากันเลยนะครับ คุณรู้จักแพลตฟอร์มหรือเปล่าครับ เรื่องนี้ นี่ครับ เราจะใส่ไว้อย่างนี้เขาเป็นทางขึ้นทางลงของบ้านเราทางออกบ้าน โอเคครับ แต่ว่าทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันโอเค เพราะแบบนี้ก็กันได้ระดับอีกระดับหนึ่ง เอาประตูมาติด <laughs> โอ้ย ทำไปเป็นอย่างนี้อ่ะ โอเคครับ โอเค แปะ ทำแปะ โอเคเราจะมาขุดทางตรงนี้กันนะครับเริ่มทางกันเลยออกกันเลย คลิปนี้ก็จะผ่านไปอีกหนึ่งคืนแล้วนะครับเพราะว่าผมจะถ่ายเป็นคืนเป็นคืนนะครับผมได้บอกไปแล้ว เดี๋ยว part แรกเลย ครับผมคืนหนึ่งคือตอนหนึ่งนะครับ โอเค ขอให้จบคืนนี้ก่อนนะครับผมจะหยุดถ่ายคลิป <laughs> intro ผมก็กินเกียนนะครับรอแป๊บกำลังโหลดอยู่ รอแป๊บโหลดอยู่อันนั้นก็ไม่อยากให้ภาพมันดำครับก็เลยเอามาติดไว้ เพราะถ้ามันไม่อย่างนั้นมันก็ภาพดำครับ ภาพมันก็จะดำนะครับ ผมก็เลย เอาอะไรก็ไม่รู้มาติดไว้ รอแป๊บโหลดอยู่ กวนตีนมากครับ part นี้ก็คงจะเป็นแบบเดียวกันนะครับ โอเค ถ้า NPC เริ่มออกจากบ้านก็คือเริ่มเช้าแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็จะขอบอกว่า ตอนหน้าผมก็จะมาปรับปรุงบ้านครับ แล้วก็ไปหา ล่ามอนด้วย ครับ สวัสดีครับ ตึ้ง